นะคะบางจุดเนี่ยหนักมากนะคะ
มี
ยี่สิบสามจนถึง
แกงเขียวหวาน
ตุลา
หรือเปล่าครับเนี่ยหรือ
นิยมวิทยาก็ประกาศเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง
น่าจะเป็นแกงเขียวหวานพริกแกงใต้ครับ
ป่าไหลหลากแล้วก็น้ำล้นตลิ่ง
แกงเขียวหวานอย่างนี้ครับ
ที่ลาดเชิงเขาพื้นที่ลุ่ม
ขนมจีนครับขนมจีนแห้งอบแห้งพารวยครับ
อันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลาง
เราจะทำเป็น
สองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอ
น้ำ
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
อีสานก็ได้นะครับ
เรื่องการเดินเรือในบริเวณที่มี
อันนี้มันมี
นะคะ จากที่ภูเก็ตค่ะเราไปที่พังงากันหน่อยนะคะวันนี้
แกงเขียวหวานแล้วครับ วันนี้มาชิมรสชาติไทยๆกับขนมจีนพารวยปกติ
อยู่ที่อำเภอตะกั่วป่า
อยากกินแบบ
นะคะนี่คือเหตุการณ์
น้ำยาลาวนะครับ
ในรอบ
นี่ครับอบแห้งครับ
ที่เมื่อคืนนี้
ลวกให้มันเส้นใสๆก็คือสุกแล้วครับ
น้ำระบายไหลลง
นี่ครับ
เร็วกลับสู่
กินได้แหละ กับน้ำจิ้มหลายชาติ กินกับส้มตำก็ได้ครับ ลวกกินกับส้มตำอาศัย วิธีสังเกตครับ เส้นมันจะใสๆครับ นี่ผมมีไว้ติดห้องหลายสีหลายรสชาติครับ วันนี้จะมาลวกให้หมดแล้วครับ ก็ยังเหลืออยู่สามห่อนะครับ อยู่ในตู้
ถึงผู้นำท้องถิ่นนะคะแล้วก็ยังมีบรรดาประชาชนนะคะ
จะกินตอนไหนก็ได้ครับ ไม่มีบูดเก็บไว้ได้นาน
พังงานะคะ
กินในตะกร้าเหลืองด้านล่างครับ นี่ครับลวกสุกแล้วครับนี่ สีสันยัง สวยงามเหมือนเดิมครับ สังเกตเส้นมันใสๆครับ ขะสีผมลวกขะสีนะครับ อืม สุกแล้วครับนี่สุกแล้ว
สำเร็จสร้างได้ที่มหา